สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ โดยผมพรเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับ โดยที่หัวข้อที่จะนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปิดประตูตู้เย็นนะครับ ที่เวลาเราเปิดประตูตู้เย็นบานล่างนะครับ แล้วก็ปิดกลับเข้าไปเนี่ย จะทำให้ตู้เย็นบานบนนะครับ หรือว่าประตูในช่องแช่แข็งนั้นมีการกระเพื่อมออกมาหรือแง้มออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็มีการสอบถามกันเข้ามาในช่องทางของ call center หรือในช่องทางต่างๆนะครับ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะครับ โดยที่ผมมีคลิปวิดีโอตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตู้เย็น2ประตูนะครับ หากเรามีการ ปิดประตูบานล่างนะครับยิ่งเราปิดด้วยความรวดเร็วหรือรุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการดันอากาศเข้าไปภายในตู้ ซึ่งอากาศนั้นนะครับ เมื่อมีการถูกดันเข้าไปอย่างรวดเร็วก็จะหาทางออกในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานประตูด้านซ้ายด้านขวาด้านบนหรือด้านล่างนะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะเห็นการกระทำที่ชัดเจนที่สุดก็คือมันจะไปกระทำในการดัน ทำให้ประตูส่วนบนนะครับที่มีพื้นที่น้อยกว่าด้านล่างนะฮะรวมไปถึงด้านล่างเราก็ใช้มือจับอยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของการที่มีอากาศดันออกนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของด้านบนที่ชัดเจนมากกว่านั่นเองนะครับ เราดูได้จากคลิปนะครับ ยิ่งเรากระแทกแรงเท่าไหร่นะครับ ประตูบนก็จะ กระเพื่อมออกมาเล็กน้อย แต่ในสเปคแล้วจะต้อง กลับมาปิดเองได้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ในส่วนของบานประตูนั้นเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ ลักษณะคล้ายๆเป็นตัวการดึงกลับของประตูให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นนะครับ บานประตูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับยิ่งบานประตูใหญ่นะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการดันอากาศเข้าไปมากขึ้น นั่นเองนะครับเราสังเกตดูนะครับ เมื่อเราปิดประตูเข้าไป อันนี้ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของขอบยางประตูแต่อย่างใดนะครับ เป็นสินค้าที่ใหม่แกะกล่องนะครับ หากเราทดลองเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยที่ในส่วนของ ประตูเนี่ยหากมันอยู่ในมุมในการเปิดนะครับ ที่ระยะของประตูเนี่ยเปิดออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ หรือเราดึงออกมาประมาณ10 เซนเนี่ยนะครับ อันนี้เราจะพาไปชมนะฮะเห็นไหม มันจะมีตำแหน่งในการขอเกี่ยวหรือว่าในส่วนของตัวดึงกลับของประตูอัตโนมัติอยู่แล้ว ในกรณีที่เราเปิดประตูเล็กน้อย หรืออยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เปิดอ้าสุดเนี่ยนะครับ มันจะดึงกลับอัตโนมัติให้เราอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของบานประตูของตู้เย็น2ประตู นะครับ เพราะฉะนั้นไอการเปิดประตูล่างแล้วดันปิดกลับเข้าไปแล้วประตูบนเผยอออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับนะก็อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตให้กับลูกค้าของ Toshiba ของเรานะครับที่ใช้งานเกี่ยวกับสินค้าตู้เย็นแล้วเกิดความสงสัยนะครับที่โทรสอบถามกันเข้ามาเราก็หวังว่าคลิปตัวนี้นะครับจะทำให้ลูกค้านะครับคลายความสงสัยนะครับแล้วก็เข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนะครับเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ